And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าเช้าเช้าหรือเปล่าครับไม่เช้าแล้วสายแล้วสำหรับวันที่ หก นะครับผมก็เหลืออีกแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นเองวันที่ เจ็ด วันพรุ่งนี้นะฮะ eFootball สองพันยี่สิบสี่ จะเปิดให้บริการอย่างเป็นเต็มรูปแบบแบบออนไลน์นะครับผมณวันนี้เนี่ยก็มีการเปิดให้เล่นแบบออฟไลน์ในเวอร์ชัน พี ซี นะครับหรือว่า Steam นะครับแล้วก็บนเวอร์ชันคอนโซลหรือ พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox นะครับซึ่งเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมก็ stream สดๆนะครับผมเข้าไปส่องดูในภาพรวมแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจริงๆผมตั้งใจที่จะสรุปเป็นคลิปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมเริ่มทำคลิปมันมีข่าวที่เป็นทางการที่เป็น Official นะครับผมจากเว็บไซต์ของโคนามินะครับผมออกมาในรูปแบบประมาณ หกเจ็ด ข้อ หกเจ็ด หน้าเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เลยตั้งใจที่จะมาสรุปข่าวสารที่เป็นทางการเนี่ยนะฮะบางคนอาจจะไปดูข่าวสารจากนู่นจากนี่มานะนู่นนี่นั่นอันนั้นคือเป็น unofficial นะครับที่ไม่เป็นทางการแล้วก็จะมีการคาดการณ์ซะส่วนใหญ่นะครับผมอันนี้เรามาดูที่เป็นทางการที่เป็นตัวหนังสือนะที่ที่โคนามิได้ประกาศมานะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตใหญ่พรุ่งนี้นะครับไปดูกันเลยนะครับมีข่าวออกมาแล้วนะครับจริงๆมีเยอะมากนะครับในรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นแพลตฟอร์มนะครับว่าอันไหนเป็นเอ่อ พี ซี พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Console อ่ะแบ่งกันชัดเจนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับใครเล่นแพลตฟอร์มไหนก็มาอ่านจากแพลตฟอร์มนั้นนะครับแต่ในคลิปนี้ผมขออนุญาตเน้นไปที่แพลตฟอร์ม mobile ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่แต่ภาพรวมมันก็จะคล้ายๆกันนะครับผมว่าสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็แบบพยายามหาแหล่งข่าวหลาหาข้อมูลอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่อาจจะมองข้ามในเรื่องของความปลอดภัยไปนะครับผมอันแรกเลยที่อยากจะให้คำนึงถึงก็คือความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเรานะครับ Security Alert เนี่ยพี่โคเขาก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมี phishing phishing นะครับผมหรือว่าเป็นพวกดักดัก ไอ ดี เยอะมากนะครับคุณไปดูจากสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ Twitter X นะครับเยอะมากจริงๆนะครับเอ่อ ไอ จี ก็มี Facebook ก็มีนะคือถ้าเกิดว่ามีโพสต์หรือทวิตใดๆนะครับผมที่บอกว่าจะแจกนู่นแจกนี่แจกนั่นแจกสามร้อยทอง login ไปแล้วได้ตำนานได้ไอคอนอะไรพวกนี้แล้วมีลิงก์ให้กดนะครับมีลิงก์ให้กรอกอันนี้พื้นฐานเลยเราอย่าไปกดลิงก์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมนี้หรือว่าเรื่องเรื่องโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับจะกดลิงก์อะไรต้องดูดีๆนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นกิจกรรมอะไรต่างๆไม่มีลิงก์จากทางเกทางเกมนะครับผมเป็นลิงก์จากมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับพี่มิตรนะฮะเพราะฉะนั้นระวังอย่าไปกดลิงก์เด็ดขาดนะครับอย่าไปกรอก ไอ ดี นอกเกมเด็ดขาดนะครับผมสำคัญเลยทีนี้มาเข้าเนื้อหาที่เขาสรุปมาจะเรียกว่าไม่สรุปแล้วครับรายละเอียดเลยแหละนะมาดูหน้าที่หนึ่งก่อนนะครับอ่าอย่างที่บอกไปนะเราดูเน้นเฉพาะที่เป็น mobile นะครับแต่จริงๆมันก็เหมือนกันหลายอย่างนะครับผมเอาอันแรกทีละข้อผมสรุปสั้นๆง่ายๆง่ายๆแล้วกันนะครับผมไอเนี้ยก็พูดถึงเรื่องของ Team Play Style นะ feature condition ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือฟีเจอร์ที่เปลี่ยนแปลงไป Team Play Style ก็หลายคนรู้แล้วนะครับว่าตัวเลข Team Play Style การคำนวณออกไปแล้วนะครับอันนี้ข่าวนานแล้วนะครับก็สรุปอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็เรื่องของ รูปรูปการ์ด standard นะครับลูกเล่นของการ์ด standard เนี่ยถูกตัดออกไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวลาเราทำเวลตันแล้วเนี่ยรูปจะเปลี่ยนใช่ไหมรูปนักเตะจะเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ถูกตัดออกไปนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับรวมถึงการ์ดฟอยล์ด้วยอันนี้เป็นของใหม่ผมตกใจเหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่าการ์ดฟอยล์นะครับผมที่เราสามารถเซ็นนักเตะ standard ได้ที่มีโอกาสต่ำเนี่ยจะไม่มีอีกต่อไปบ้าบอไปแล้วผมว่าอันนี้เรื่องนี้เป็นสีสันเลยนะเออบางคนเนี่ยก็ทำ full foil นะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่ทำที่มีการ์ดฟอยล์ไว้อยู่แล้วเนี่ยจะยังมีอยู่ในทีมหรือเปล่านะครับอันนี้น่าตกใจมากครับทุกคนแต่เขาบอกว่าไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับไม่สามารถใช้ต่อได้ต่ออีกต่อไปแล้วผมก็เข้าใจว่าน่าจะกลับกลายเป็นการ์ด standard ทั้งหมดเหรอหรือว่าจะคืนให้เหรอคืนแบบคืน จี พี ให้หรือยังไงอะตัวที่เป็นการ์ดฟอยล์อะไม่ได้บอกตรงนั้นนะครับแต่แค่บอกว่าไม่มีอีกต่อไปนะครับผมบ้าบอคอแตกไม่น่าออกเลยอันเนี้ยอันนี้ก็น่าสนใจครับเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับเป็น challenge event น่ะปกติเรานึกภาพตามนะถ้าเกิดเราไปเล่นอีเวนต์ใช่ไหมมันก็จะมีอีเวนต์ต่างๆที่จัดทีมจัดทีมของเราตาม full team ชาติ full team สโมสร full team ลีกใช่ไหมอันนี้เหมือนจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นทีมนะไม่ใช่ทีมนะทีมทีมทอทงสระอีทีมอีเวนต์นะครับผมคือจัดจัดทีมตามทีมนะฮะเช่นอีเวนต์ Exclusive นะครับ loan player อันนี้ยกตัวอย่างนะครับหมายความว่าอีเวนต์นี้จะต้องไปไปเอานักเตะแบบยืมตัวมาเหรอมีนักเตะแบบยืมทีมอีกเหรอยืมตัวน่าจะเป็นนักเตะเช่ามากกว่าครับคือน่าจะเป็นการ์ดแบบใหม่ที่มาให้เราแบบ loan player ก็คือเป็นตัวเช่าเอามาเล่นแบบห้าวันสิบวันเหรอผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีอีเวนต์หรือการ์ดที่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมคือเป็นการ์ดเช่าเพิ่มเติมเข้ามาในเกมนี้เหมือนฟีฟ่า <laughs> แล้วก็มีอีเวนท์ที่ใช้นักเตะเช่านะครับมาเล่นว่ะ oh my god เรายังไม่มีภาพประกอบนะครับทุกคนขออภัยนะเอาอ่านตามตัวหนังสือแบบแต่แต่สรุปให้เข้าใจชัดเจนแล้วกันนะครับโอ้อันนี้มันก็ดีนะมันก็ดีนะครับแต่เขาบอกว่าถ้าอีเวนต์ตอนนี้นะฮะถ้าเรายังไม่มีนักเตะเพียงพอในการเล่นทีมอีเวนต์นะครับผมก็ยังสามารถเล่นได้นะครับแม้ว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับผมเออห่วยห่วยนะห่วยนะฟังดีๆ ส่วน base team setting นะครับ base team setting นี่ก็คือเวลาเราจะเปลี่ยนชุดแข่งอุ้ยเวลาเราจะเปลี่ยนชุดแข่งเอ่อชุดโลโก้แมนยูโลโก้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลอะไรพวกนี้ใช่ป่ะปกติเราต้องไปที่ user information ใช่ไหมแล้วก็ไปเลือกที่ Dream Team ใช่ไหมต่อจากนี้ไปนะครับ base team setting คือเลือกชุดทีมโลโก้ของเราเนี่ยมันอยู่ใน game plan เลยนะครับไม่ต้องเข้าไปที่เมนู setting อีกต่อไปแล้วโอ้สะดวกสบายมากขึ้นอันนี้ชอบครับแล้วก็ไอ้ base team ที่ว่านี้เนี่ยสามารถเซตให้กับ game plan แต่ละทีมได้อีกด้วยนะครับพูดง่ายๆคือเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนชุดทีมได้เลยนะที่ game plan ของเราที่เมนู game plan นะครับแล้วก็เพิ่มทีมที่เล่นออฟไลน์ในโหมด Trial Match กับ Friend Match นะครับอันนี้ก็ปกตินะอันไหนที่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ก็จะไปไวแล้วกันนะครับอันนี้อัปเดตข้อมูลนะครับแล้วก็อัปเดตและเพิ่มข้อมูลในเกมนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกทีมต่างๆนะครับทีมใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมานะโลโก้ขับลูกบอลรองเท้า ถ้วยรางวัลนะครับ stadium graphic นะฮะ cinematic and animation นะครับผมก็คือพวกแอนิเมชันพวกเอ่อ cutscene ต่างๆ เสียงพากย์นะครับ เมนูเพลงนะครับ รูปอวตารรูปกราฟิกนักเตะต่างๆ ผู้จัดการทีมนะครับ ก็เพิ่มข้อมูลเข้ามานะครับผม แล้วก็ New Season Data Update นะครับ ก็เป็นเรื่องของทีมที่มีการตกชั้นเลื่อนชั้นนะครับ พวกทีมที่อยู่ในลีกลิขสิทธิ์นะพรีเมียร์ลีก อิตาลีลีกาอะไรพวกนี้นะครับ ก็อัปเดตนะครับ อันนี้ก็ทยอยอัปเดตไปแล้วนะจริงๆนะ อัปเดตทยอยอัปเดตก่อนที่จะมีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ด้วยซ้ำอันนี้คือข่าวหัวข้อที่หนึ่งนะครับ มาดูหัวข้อที่สองนะครับ มีทั้งหมด หก หัวข้อนะฮะเขาแยก หก หัวข้อนะครับ อันนี้ครับ gameplay เมื่อตอนเช้าเนี่ยผมเข้าไป stream เล่นให้ดูแล้วนะฮะบนเวอร์ชันคอนโซลนะฮะบน พี ซี นะครับเล่นให้ดูแล้วไปดู stream คลิปที่แล้วได้นะครับตอนตอนเช้านะครับมันอาจจะไม่แจ้งเตือนนะครับ แต่นั้นคือเป็นการดูแบบลองเล่นเองนะฮะแต่อันเนี้ยสรุปเป็นเป็นข้อมูลให้เลยนะครับเขาสรุปเป็นเป็นตัวหนังสือให้เลยว่าเป็นหัวข้อให้เลยนะเราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับเรื่องของการเลี้ยงบอลครับอ๋ออันนี้ดีมากครับผมก็อย่างที่เราสังเกตกันตอนที่ผม stream เล่นนะครับก็คือว่าปรับ speed balance นะครับการเลี้ยงบอลนะครับระหว่างเกมรับนะครับเมื่อนักเตะเลี้ยงบอลไปด้วยความเร็วนะครับผมคือ speed บอลจะเพิ่มมีเพิ่มเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็แก้ไขในเรื่องของการเลี้ยงบอลในจังหวะที่บางทีเนี่ยนักเตะทำบอลหลุดเท้านะครับเวลาจะเอ่อเหมือนล็อกหลบการสไลด์ของคู่แข่งประมาณนั้นนะครับผมก็ทำให้ smooth ขึ้นนั่นเองนะครับผมสังเกตเห็นว่าตอน stream ตอนที่ผมเล่นเนี่ยคือ gameplay มันไวขึ้นนะครับแล้วก็มีความ smooth มากขึ้นนะครับเรื่องของการหลอกล่อครับก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของปรับเปลี่ยนปฏิกิริยานะครับผมในการเอ่อ body feint นั่นก็คือการโยกนะฮะการโยกหลอกนะครับผมการใช้ skill สับนะครับผมแล้วก็flip flap อะไรต่างๆนะก็ปรับสมดุลนะ balance นะครับผมปฏิกิริยาในการใช้จังหวะหลอกล่อขุกของคู่แข่งนะครับไปดูกันนะฮะตอนเกมเปิดนะครับการดักบอลนะครับเขาบอกว่าเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับแล้วก็ball control นะฮะการควบคุมบอลนะครับผมมีปฏิกิริยาของบอลในการจับบอลนะครับผมพัฒนาปรับปรุงขึ้นอย่างมากเลยนะครับผมเอ่อจับบอลดีขึ้นนะคือเดี๋ยวต้องไปสังเกตนะครับว่าเวลาเราจ่ายบอลให้ปีกเนี่ยปีกจะทำบอลหลุดเท้าอีกหรือเปล่านะ <laughs> ผมว่าเรื่องนี้สำคัญ ตรงนี้เขาจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงปฏิกิริยานะครับแล้วก็เรื่องของการตอบสนองของลูกบอลในจังหวะต่างๆ ในจังหวะการผมก็พูดไม่ถูกนะคือถ้าพูดเป็นภาษาเทคนิคนะอันนี้พูดถึงลูกกลางอากาศด้วยนะครับคือจะพูดยังไงให้เป็นภาษาคนเออภาษาแบบเข้าใจง่ายก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าเขาใช้ศัพท์เทคนิคที่แบบแปลเป็นตรงตัวแล้วมันก็เข้าใจยากนะครับอันนี้จังหวะการกระแทกพื้นนะครับจังหวะการเออมันใช้เวลานานในการกระแทกพื้นนะก็คือจะทำให้ตกพื้นไวขึ้นเงี้ยหมายถึงว่าเออลูกบอลหรือหรือหรือตัวนักเตะเองนะครับต่อไปเรื่องของการจ่ายบอลนะครับผมเซ็งมากเวลาจ่ายบอลแล้วไม่ตรงตัวที่เราต้องการน่ะจะจ่ายตัวนี้ไปจ่ายให้ตัวนู้นเนี่ยเหมือน cursor cursor ที่เรดาร์ cursor ที่มันจะไปมันไม่ตรงตามที่เราอยากอยากอยากจะให้ไปนะครับเขาบอกว่าเขาจะปรับเขาปรับปรุงอันนี้แล้วนะครับปรับปรุงเรื่องของการเลือกผู้ เพื่อนร่วมทีมนะครับที่มีความเป้าหมายเพื่อนร่วมทีมในการจ่ายบอลที่มีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับผมคือมีมีความเป็นไปได้ในการจ่ายมากขึ้นนะเออบางทีแบบจ่ายย้อนหลังแล้วโดนเล่นงานโดนขโมยอะไรนี่น่าหงุดหงิดมากนะอันนี้เขาเขาบอกว่าเขาปรับให้นะฮะเนี่ยครับจ่ายบอลไปข้างหน้าเป็น through ball นะครับเป็นการแทงทะลุช่องให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับในเรื่องของ passing นะครับก็พูดดีแหละพิมพ์ดีแหละอืมข้อความดีแหละ <laughs> แต่ว่าเล่นจริงๆจะจะดีจริงหรือเปล่า ต่อไปเรื่องของการยิงนะครับถ้านักเตะที่มี kicking power สูงนะครับผมพลัง kicking power สูงเนี่ยก็จะยิงได้มีความเร็วมากขึ้นนะครับ shooting speed นะนี่ higher shooting speed นะครับคือไม่ได้หมายความว่ายิงแรงขึ้นนะหมายว่าการง้างเนี่ย shooting speed นะครับผมคือลูกบอลอาจจะมีความเร็วมากขึ้น ความเร็วและแรงก็คือเรื่องเดียวกันปะคือเพิ่มเพิ่ม buff ให้กับนักเตะที่เตะแรงอ่ะพูดง่ายๆอันนี้เขาพูดในเรื่องของการยิงในระยะใกล้นะครับผมหรือเอ่อการยิงในจังหวะเดียวนะ first time shot นะครับผมก็จะเพิ่ม buff ให้กับ first time shot มากขึ้น ปกติจังหวะยิง first time shot เนี่ยการง้างขายิงเนี่ยอาจจะวาดวาดรัศมีขาไกลเกินไปนะฮะของเดิมนะครับ อันนี้เขาจะปรับให้มันง้างจังหวะสั้นลงนะครับผมคือยิงได้เลยปึ๊กปักนะฮะแบบทันทีนะเพราะว่าบางทียิงช้าไปแล้วจะโดนบล็อกนะครับถ้าเป็นยิงจังหวะเดียว first time shot นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจะยิงแบบ stunning หรือว่ายิงแบบเอ่อให้มันรุนแรงนะครับผมก็จะต้องมีการง้างเท้าช้าเป็นปกตินะครับอันนี้อันนี้เข้าใจได้นะครับผมแต่ว่าเขาจะปรับเรื่องของถ้าเราไม่ได้ stunning หรือว่ายิงเบาๆเนาะก็ไม่ต้องไม่ต้องง้างนานนะครับแก้ไขปัญหาในเรื่องของการยิงชิปนะครับผมบางทีเรายิงชิปไปเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะกดแรงนะครับแต่ว่าลูกชิปมันก็ไม่ได้โด่งข้ามหัวประตูมากนักนะครับประตูก็เซฟง่ายนะครับอันนี้เขาก็จะแก้ไขตรงนี้ให้ให้มันโด่งขึ้นนะครับลูกชิปนะแล้วก็แก้ไขแอนิเมชันนะครับผมหรือว่า motion motion ของหัวของศีรษะนักเตะนะครับผมเวลาเกิดจากการยิงชิปนะครับผมอย่างเช่นอาจจะเงยดูบอลอะไรเงี้ยนะให้มันมีความสมจริงมากขึ้นโอ้นี่ลงรายละเอียดเยอะมาก <laughs> ต่อไป kicking นะการเตะนะครับไม่ไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้การยิงนะอันนี้การเตะนะครับอันนี้มันเป็นในเรื่องของการทำชิ่งนะทำชิ่ง one touch pass นะครับเหมือนทำให้ปรับนะครับเนี่ย implement adjustment นะครับปรับเพื่อบรรเทาปัญหาในเรื่องของนักเตะที่มี extra touch instead อะไรวะเหมือนเป็นการสัมผัสแบบพิเศษคืออะไร เอาง่ายๆว่าการการเตะบอลแบบทำชิ่งอะทำชิ่งไวๆเนี่ยก็จะปรับให้มีความ smooth ขึ้นมะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเตะแบบในท่วงท่าหรือว่าร่างกายที่อาจจะทรงตัวไม่ดีที่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับการจัดระเบียบร่างกายไม่ดีนะฮะทำให้เหมือนมันสมจริงขึ้นนะเนาะดีขึ้นนะครับคือที่อ่านอ่านดูนะฮะมาถึงตรงนี้เนี่ยเหมือนประมาณว่าจะปรับให้มันเล่นง่ายขึ้นมากกว่าที่จะให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับคือบางทีมันสมจริงเกินไปแล้วมันจะเล่นยากนะครับอันนี้คือเหมือนจะให้ให้มันให้ให้ให้ friendly กับคนเล่นนะครับให้ให้คนเล่นเล่นง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลย ต่อไปเป็นหัวข้อที่สามนะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของ gameplay อยู่นะฮะอันนี้มันเรื่องของการตอบสนองนะครับเวลาเอาเวลาจับบอลเวลาเวลาบอลอยู่ไกลเท้านะเวลาจับบอลและบอลหลุดเท้าอ่ะเหมือนแตะกระชากและบอลหลุดเท้านะครับเหมือนเอ่อมันจะมี incorrect kicking motion ที่บางครั้งไม่ไม่ไม่เหมาะสมนะครับผมก็เป็นการเคลื่อนที่การการเตะไม่เหมาะสมมันวืดวืดยังไงไม่รู้เออพูดภาษาแบบบ้านๆก็คือมันอาจจะมีจังหวะวืดวืดเวลาบอลหลุดเท้าไกลนะครับผมอันนี้เขาก็จะปรับปฏิกิริยาให้มันให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ Special Kicking Motion นะครับก็จะมีเรื่องของ motion หรือการเคลื่อนไหวในการเตะนะครับผมในแบบต่างๆเนี่ยให้มันให้มันสอดคล้องกับค่าพลังอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็แก้ไขปัญหาอันนี้สำคัญเลย แก้ไขปัญหานะครับผมเมื่อผู้เล่นเนี่ยบางครั้งจะทำเข้าประตูตัวเองนะครับผมเมื่อที่เมื่อจังหวะที่พยายามที่จะเคลียร์บอลนะครับผมด้วยด้วยเอ่อตอนที่การจัดการจัดระเบียบร่างกายที่ไม่เป็นธรรมชาตินะคือแบบเอี้ยวตัวอะไรเงี้ยแล้วเคลียร์บอลไม่ดีนะครับผมอ๋อจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้นะจริงมันก็สมจริงดีนะ <laughs> ต่อไปเรื่องของเกมรับนะครับปรับในเรื่องของตำแหน่งของนักเตะนะตำแหน่งการยืนของนักเตะนะครับผมเมื่อเพื่อให้ง่ายนะครับในการเอ่อเข้าไป pressure เข้าไปกดดันคู่แข่งนะครับเข้าไปกดกดแย่งบอลนะเนาะแล้วก็ปรับตำแหน่งของนักเตะในการใช้ match up นะครับปรับตำแหน่ง positioning ตรงนี้หมายหมายความว่ายังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือเหมือนตำแหน่งตำแหน่งในการยืนดักบอลเนี่ยอ๋ออันนี้สำคัญเลยผมผมผมหงุดหงิดมากอะเวลาเล่นเนี่ยคือเขาจะปรับในเรื่องของนักเตะที่บางครั้งนะครับผมจะลุกขึ้นมาช้านะครับหลังจากที่บล็อกอ่าสมมุติว่าคู่แข่งยิงบอลมาหรือว่าจ่ายบอลแล้วเราบล็อกได้ใช่ป่ะแล้วล้มลงไปลุกช้าเป็นงุ่มง่ามเป็นเป็นแบบว่าทารกเลยนะครับไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาจะสื่อถึงจังหวะนั้นหรือเปล่านะครับผมลุกขึ้นช้าเนี่ยก็จะปรับให้ให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ปรับในเรื่องของการตัดสินของกรรมการด้วยนะเมื่อเกิดจากการบล็อกนะครับแต่ผมอยากรู้เรื่องของการสไลด์ดิสไลด์นี่สไลด์แม่นหรือยังผมหงุดหงิดมากเรื่องของการสไลด์อันนี้จะเป็นเรื่องของการบล็อกซะส่วนใหญ่นะครับบล็อกบล็อกบล็อกนะปรับในเรื่องของจังหวะบล็อกนะครับก็พฤติกรรมของบอลต่างๆ ที่ให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรพวกนั้นนะครับแต่ดูตรงนี้ไม่มีเรื่องของการสไลด์เลยว่ะผมอยากเห็นว่ามี auto slide หรือเปล่า ไม่มีบอกเกี่ยวกับสไลด์เลยนะฮะเรื่องของการเล่นเกมรับนะครับ defense เนี่ยไม่มีสไลด์เลย หมายความว่าการสไลด์ก็อาจจะยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะคือกดด้วยมือแล้วไม่แม่นนะครับกดด้วยมือแล้วสไลด์ไม่โดน <laughs> เออแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้สิ่งที่เขาไม่ได้พิมพ์มาไม่ได้บอกมาเนี่ยมันไม่ได้ถูกปรับนะครับผมคือบางทีถ้าสังเกตจากเกมภาคที่แล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่ถูกปรับเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีมีหัวข้อที่ผมอ่านให้ฟังนี้ด้วยซ้ำนะครับเราต้องไปลองเล่นเองแบบเล่นหลายๆแมตช์เลยถึงจะรู้นะครับก็มีการปรับในเรื่องของการตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยนะครับก็ให้มีความฉลาดมากขึ้นนะผมสรุปเลยนะครับเนี่ยปรับประตูให้มันมีสมจริงมากขึ้นฉลาดมากขึ้นนะครับและไอ้ตัวเฝ้าเสาเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงนะผมสนใจไอ้ตัวเฝ้าเสามากเวลายืนเเสียเตะมุมใช่ไหมมีตัวยืนเฝ้าเสาอยู่เหมือนไปยืนประดับให้มันครบไปอะปฏิกิริยาในการสกัดบอลตัวเฝ้าเสาไม่มีเลยไม่ได้พูดถึงนะครับอันนั้นผมว่าน่าจะเป็นจังหวะ เอ ไอ มากกว่า อันนี้คือ เอ ไอ นะครับหัวข้อสุดท้ายคือ เอ ไอ อ่าปรับในเรื่องของการยืนนะครับของ supporting player ก็คือตัวสนับสนุนสมมุติว่าตัวนี้ได้บอลอยู่ไอตัวรอบข้างที่การยืนตำแหน่งเนี่ยเขาจะปรับให้ให้เคลื่อนที่เพื่อรองรับ สนับสนุนตัวที่ได้บอลอยู่ให้ให้จ่ายบอลได้ง่ายขึ้นนะครับปกติเราจะจ่ายบอลแล้วไปยืนแบบกำลังจะส่งบอลปุ๊บนะอยู่ในตำแหน่งที่ดีพอกดส่งบอลปุ๊บวิ่งไปอยู่ด้านหลังอะไรพวกนี้นะผมหงุดหงิดมากนะครับไม่รู้ว่าปัญหานี้จะถูกแก้หรือเปล่านะครับเขาไม่ได้พูดตรงๆนะไม่ได้เขียนตรงๆนะก็ลองต้องลองสังเกตกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่แก้ไขปัญหานะครับผมเรื่องของ เอ ไอ ในการเคลื่อนที่ในการเล่นเกมรับนะครับ defensive line นะครับก็คือเส้นการยืนเกมรับเนี่ยบางทีมัน jump out too late ก็คือแบบเอ่อไปไปช้าเกินไปนะหรือว่าเรื่องของเส้น move to direction คือไปไปตรงเกินไปบางทีแบบเคลื่อนที่ไม่ฉลาดอ่ะพูดง่ายๆนะ เอ ไอ ถ้าพูดแบบสรุปง่ายๆเลยคือปรับให้ เอ ไอ ฉลาดขึ้นในการเคลื่อนที่ของนักเตะนะครับแต่นี่เขาจะบอกไว้เป็นหัวข้อหัวข้อไปนะฮะอันนี้เรื่องของ full back ด้วยนะครับเป็นเรื่องของแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมจะไม่มีในเรื่องของการเคลื่อนที่ไป overlap ออกพื้นที่ออกนอกตำแหน่งที่รับผิดชอบนะครับผม touch line มากจนเกินไปนะครับผมเอออันนี้ไม่ได้หมายไม่ไม่แน่ใจว่าหมายความว่ามันจะเป็นจังหวะที่แบ็กเนี่ยหุบเข้าในบ่อยเกินไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ปรับให้มันสมดุลขึ้นนะฮะเดี๋ยวต้องสังเกตนะครับไอ้เรื่องพวกนี้ต้องต้องไปเล่นหลายๆแมตช์แล้วสังเกตนะครับผมเล่นไป สองสาม แมตช์นะฮะก่อนที่จะมาทำคลิปนี้นะครับเนี่ยการเคลื่อนที่วิ่งไปข้างหน้าเนี่ยนักเตะวิ่งไปข้างหน้าแล้วโดนดักบอลกระทันหันอะไรพอโดน counter attack เนี่ยมันจะทำให้บางครั้งดูตำแหน่งไปอันนี้ก็ปรับให้มันฉลาดขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ปรับในเรื่องของ เอ ไอ ของ roaming flank ด้วยนะครับเออเหมือนจะ buff buff สไตล์ roaming flank ให้มีความฉลาดมากขึ้นนะครับเมื่อเวลาเคลื่อนที่ไปอยู่ใกล้ๆบอลนะครับผมก็จะมีความง่ายในการที่จะไปในตำแหน่ง roaming มากขึ้นเนาะไปตำแหน่งที่จะทำประตูได้ประมาณนี้นะฮะเหมือนไปทับตำแหน่งกันแล้วไปหาบอลแล้ววิ่งออกอะไรประมาณนี้นะเหมือนจะปรับให้มันปฏิกิริยาดีขึ้นนะครับคุณพูดง่ายๆคือปรับ เอ ไอ ให้มันฉลาดขึ้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเมื่อเกมภาคที่แล้วนะครับก็มีข้อความอะไรแบบนี้ออกมาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเราเล่นไปแล้วมันอาจไม่ถูกใจนะครับแต่ต้องต้องต้องลองดูอีกทีนึงนะครับแต่ถ้าภาพรวมเนี่ยก็ปรับจะปรับให้ดีขึ้นอยู่แล้วนะเรื่องเรื่องแต่ปรับให้ดีขึ้นแล้วจะถูกใจทุกคนหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูกันจริงๆอีกทีนึงนะครับผมมาดูหัวข้อที่สี่นะครับจากทั้งหมดหกนะครับอ่าเมื่อกี้เป็นเรื่องของ gameplay ทั้งหมดแล้วนะครับมาดูเรื่องของทั่วๆไปนะครับผมโอ้เยอะมากครับอ๋อนี่ยังอยู่ใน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 หัวข้อ gameplay อยู่นะครับเยอะมากครับทุกคนเยอะมากครับเนี่ยนี่ gameplay หมดเลยนะครับผมว่าโอ้โหอ่านหมดแบบนี้เนี่ยคลิปน่าจะเป็นชั่วโมงนะฮะ <laughs> ถ้าอ่านทั้งหมดนี้คลิปน่าจะเป็นชั่วโมงนะครับเอ่อเมื่อกี้มันเป็น roaming flank ใช่ไหมก็เหมือนจะปรับในเรื่องของสไตล์การเล่นของ เอ ไอ หลาย ๆ สไตล์เลยนะครับอ่ะผมพูดภาพรวมแบบนี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสไตล์การเคลื่อนที่หรือ เอ ไอ ของ roaming flank ใช่ไหมก็จะมีสไตล์อื่นด้วยนะครับ Fox in the box นะครับ Target Man นะครับ Goal Poacher นะครับหมายความว่า playing style ของนักเตะนะครับในเกมภาค สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็จะมีการปรับ เอ ไอ ให้เคลื่อนที่เนี่ยแตกต่างจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเล่นแล้วเราตัวนักเตะเราที่เขาเลยเราเคยเล่นแบบโอ้ที่ถูกใจเนี่ยแล้วมันอาจจะปรับไปอีกแบบนึงอาจจะไม่ถูกใจต้องต้องดูดีๆต้องสังเกตนะครับแต่ภาพรวมคือเหมือนเขาจะทำให้มันดีขึ้นนะแต่มันดีขึ้นสำหรับเราหรือเปล่าแล้วก็เอาไวด้วยนะครับนี่เออถ้าเกิดใครเล่นเอาไวเนี่ยก็จะเหมาะกับการเปิดโหม่งมากขึ้นนะครับผมเขาพูดถึงกองหน้านะ center forward ก็คือกองหน้าตัวกลางนะครับผมที่ ที่จะเป็นตัวหม่งนั่นแหละฮะคือไม่ได้พูดถึงปีกนะปีกโอเค ถ้าเอาไวมันยืนมันยืนรอริมเส้นใช่ไหมแต่ไม่ได้พูดถึงว่าไอตัวปีกยืนรอริมเส้นของเอาไวจะปรับให้ให้รอหรือไม่รอมากขึ้นนะครับแต่เขาบอกว่า center forward ไอกองหน้าตัวกลางเนี่ยก็จะมีความถี่นะครับเพิ่มความถี่ในการวิ่งไปข้างหน้าเอ่อไปด้านหลัง defensive line ของคู่แข่งนะครับผมเพื่อจะลุ้นทำประตูมากขึ้นนะครับปกติเราเล่นเอาไวเนี่ยเราอาจจะเห็นบางครั้งนะครับ center forward มันอาจจะถอยหลังลงมาเป็นจังหวะที่ถอยล่นลงมานะครับแล้วก็เปิดเข้าไปมันก็จะไม่ใช่กองหน้ามาหม่งอาจจะเป็นพวกมิดฟิลด์หรือปีกอีกฝั่งหนึ่งมามาหม่งใช่ป่ะแต่นี้เราเราอาจจะได้เห็นตัว center forward นะฮะตัวกองหน้าตัวกลางที่ได้หม่งมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเล่นสไตล์เอาไวนะครับนี่พูดง่ายๆคือ buff สไตล์เอาไวมากขึ้น จริงๆก็ buff ทั้งหมดแล้วนะที่พูดที่มีสไตล์ที่พูดพวกนี้นะครับอันนี้สไตล์นะสไตล์สไตล์ทีมนะครับอันนี้จะเป็นสไตล์เอ่อ playing style ของนักเตะนะครับก็จะปรับ เอ ไอ การเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ possession game ก็ปรับนะอ่า possession game กับกับ goal poacher กองหน้าสไตล์ goal poacher ครับก็จะเพิ่มความถี่ให้นักเตะสไตล์ goal poacher นะครับผมวิ่งไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่น possession game possession game ส่วนใหญ่กองหน้าจะไม่ค่อยวิ่งขึ้นหน้าใช่ไหมเออนักเตะทุกตัวไม่ใช่กองหน้าแหละนักเตะทุกตัวจะวิ่งมาหาบอลมาใกล้บอลมากกว่านะฮะแต่ว่ามันจะข้อเสียก็คือกองหน้าไม่ค่อยวิ่งขึ้นหน้าเหมือนกับ quick counter ใช่ไหมแต่เนี่ยเขาจะปรับกองหน้าสไตล์ poacher นะครับผมเมื่อเราเล่นสไตล์ possession game ให้วิ่งขึ้นหน้ามากขึ้นอ่าก็ใครที่เล่น possession game เขาน่าจะยิ้มเลยนะครับแบบนี้นะฮะเอากองหน้า poacher ไปใส่นะครับแจ่มเลย ขออภัยทุกคนด้วยนะที่อาจจะไม่มีภาพประกอบนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีภาพประกอบให้เหมือนกันนะก็อ่านตามนี้เลยนะฮะแต่ก็แปลจากอังกฤษเป็นไทยแล้วก็จากไทยเป็นภาษาบ้านๆอีกทีนึงนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ต่อมาเรื่องของการปรับเอ่อเปลี่ยนตัวสำรองอัตโนมัตินะครับผมถ้ามันก็จะมีเพิ่มความถี่มากขึ้นนะครับเวลาเราตั้งให้มันเปลี่ยนตัวอัตโนมัติเนาะส่วนเรื่องของการฟาวล์ครับผมก็จะปรับให้มันดีขึ้นนะครับผมในบางจังหวะเช่น บางจังหวะที่ล้ำหน้า แล้วตัวที่ล้ำหน้าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับต่อไปเป็นหัวข้อที่ ห้า นะครับจาก หก นะครับอ่าเมื่อกี้gameplay น่าจะหมดแล้วนะครับอ่าต่อไปจะเป็นเรื่องของการบังคับนะครับอ่าหลังจากตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นการเตะฟรีคิกได้ถ้าได้ลูกฟรีคิกนะครับผมเราสามารถมีคำสั่ง position shift นะครับ position shift คือมันจะมีปุ่มขึ้นมาเหมือนกับตอนที่เราเราจะเอาประตูผู้รักษาประตูเตะบอลยาวใช่ป่ะเตะจากผู้รักษาประตูมันจะมี position shift คือแบบว่าประตูจะบอกเนี้ยไปไปวิ่งขึ้นหน้าไปหรือว่าถอยแล้วมารับบอลอะไรมันจะมีนะ ของเดิมคือมันจะมีให้ประตูใช่ป่ะอันเนี้ยเขาจะใส่ให้ตอนที่เราได้ฟรีคิกด้วยนะครับเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองของกล้องนะครับมุมมองของกล้องเวลาจะเตะฟรีคิกเนี่ยมันจะมีปุ่ม position shift ด้วยเพิ่มเข้ามานะครับผมเพื่อให้เราบอกเพื่อนร่วมทีมว่าหนุนขึ้นไปไปทั้งหมดเลย หรือว่าลงมารับต่ำน้อยไม่ต้องขึ้นไปสูงนะฮะดีมากครับผมอันนี้ดีมาก อันนี้ก็จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับไอ้สองฟังก์ชันนะครับผมก็คือ low through ball กับ chip through ball นะครับบางทีมันคำสั่งนี้มันอาจจะไม่สมเหตุสมผลกันนะครับก็คือแบบไหลไหลแบบชิปอ่าชิปบอลไปข้างหน้าแบบไหลแบบนำทางไปข้างหน้ากับเอ่อไหลแบบต่ำแบบเลียดอะไรประมาณนี้นะบางอย่างมันอธิบายยากนะครับจะอธิบายให้เห็นภาพมันยากเหมือนกันนะอันนี้เขาปรับในเรื่องของการสกัดบอลด้วยนะครับคือเพื่อหลีกเลี่ยงให้สไลด์บอลที่ อู้อันนี้คือใครสังเกตไหมถ้าถ้าถ้าเป็นก่อนอัปเดตเนี่ยเวลาเราสไลด์สไลด์บอลใช่ป่ะมันจะสไลด์ไม่ไม่แม่นเลยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับอันนี้เขาจะปรับในเรื่องของการสไลด์ที่อาจจะไม่โดนเป้าหมายออกไปนะครับอย่างเช่นเราอยู่ใกล้เราอยู่ไกลบอลเนี่ยแต่เราไปกดปุ่มสไลด์เนี่ยมันอาจจะมันอาจจะไม่ติดนะคือคือไม่อนุญาตให้เรากดสไลด์นะครับไม่รู้ว่าในทางปฏิบัติแล้วเขาจะมันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนนะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมอย่างเช่นบอลอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่า cursor ตัวบังคับเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ไกลบอลใช่ป่ะเรากดปุ่มสไลด์แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่สไลด์ให้แล้วนะครับมันก็จะหลีกเลี่ยงการฟาวโดยไม่ตั้งใจหรือว่าเราไปเสียบตัวอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับบอลนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้นะฮะมันก็จะมีผลดีกับจังหวะที่กองหน้าเราหรือกองหน้าเราโดนใบเหลืองใบแดงจังหวะลูกเตะมุมอ่ะถูกไหมถ้าบอลมันอยู่ไกลตัวกองหน้าเราไปกดสไลด์เราอาจจะไม่ได้สไลด์ประตูอีกต่อไปหรือไม่ได้สไลด์กองหลังแล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของกองหน้าโดนใบเหลืองใบแดงได้นะเพราะบางทีบอลมันมาใกล้มันก็อาจจะสไลด์ติดได้แต่มันไปโดนประตูก็ได้นะอันนี้ต้องดูต้องดูในตัวเกมจริงๆนะครับว่ามันจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มีปรับ gameplay อื่นๆด้วยนะครับผมเรื่องของ cursor นะครับผมอ่าเฮ้ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าตามที่เขาเขียนบอกหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าก็จะปรับในเรื่องของ cursor นะฮะจะสวิตช์ก็คือจะสลับตัวบังคับนะครับผมให้มันมีความง่ายขึ้นต่อการเล่นเกมรับนะครับผมหงุดหงิดมากเลยเวลาแบบเราเสียบอลใช่ป่ะแล้ว cursor ไอ้ปุ่มสวิตช์มันไม่ขึ้นมาสักทีหนึ่งมันเป็นปุ่มส่งบอลอยู่ทั้งๆที่บอลมันออกจากเท้าเราไปไกลแล้วอ่ะไอเนี่ยผมหงุดหงิดมากแล้วทำให้เราเสียประตูบ่อยมากเวลาเราตั้งเกมรับแล้วแบบเราเสียบอลกลางทางใช่ป่ะไอ้ปุ่มสวิตช์มันไม่ขึ้นมาสักทีหนึ่งไอ้ปุ่ม pressure ไม่ขึ้นมาปุ่มสวิตช์ไม่ขึ้นมานะฮะมันมันสวิตช์เพราะว่าจากเกมรับเป็นเกมรุกไม่ทันแล้วทำให้เราเสียแต่จังหวะในการตั้งรับกว่าจะปุ่มสวิตช์จะมานะบอลไปถึงหน้าประตูแล้วนะครับอันนี้เขาบอกว่าก็จะปรับเรื่องของ switching เนี่ยเรื่อง cursor ให้มันมีความไวขึ้นต่อปฏิกิริยาต่างๆนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะของจริงนะส่วนเรื่องของ stamina นะครับก็อาจจะมีปัญหาบางคนที่รู้สึกว่าจะมี stamina สูงนะครับแต่ก็จะหมดไวนะครับผมไม่ได้สังเกตเหมือนกันว่ามี stamina สูงแล้วหมดไวนะครับผมก็จะทำให้มันสมเหตุมากขึ้นนะครับมีสมผลมากขึ้นเนาะแล้วก็เวลาหมดการแข่งขันนะครับก็จะปรับให้มันดีขึ้นนะครับผมช่วง additional time หรือว่าทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยผ่านไปก็จะอาจจะเป่าเลยบางทีทดไปหลายนาทีเกินไปแต่ผมว่าภาค eFootball เนี่ยการทดเวลาดีกว่าภาค PES นะภาค PES เนี่ยบางทีทดไปสิบนาทีอ่ะทั้งๆที่ทดสองนาทีก็มีเพราะว่าบอลมันไม่ตายเฮ้ยอันนี้น่าสนใจครับใครจำได้หรือเปล่าครับอย่างเปาโลดิบาล่าเนี่ยมันจะมีร่างเก่าๆนะครับผมที่เอ่อ condition นะครับเป็น inconsistent นะครับ inconsistent คือจะเป็นฟอร์มนักเตะที่ถึงแม้ว่า rating นะมันจะมีฟอร์มกับ rate คนละอันกันนะ rating A B C นะฮะถ้าดิบาล่าฟอร์ม A นะครับแต่ว่าฟอร์ม rating A นะฮะแต่ว่าฟอร์มในตัวนักเตะเองเนี่ยเป็น inconsistent นะครับผมแต่ดิบาล่าก็มีโอกาสที่จะหัวแดงตกง่ายนะครับถูกไหมแต่อันเนี้ยเขาจะปรับนะครับสำหรับนักเตะที่มีส ที่มี condition เป็น normal นะครับหรือว่า inconsistent นะครับโดยเฉพาะ inconsistent เนี่ยปกติมันจะแย่มากนะฮะฟอร์มจะแย่มากคือถึงแม้ว่าจะเป็นฟอร์ม A ฟอร์ม B อย่างที่อธิบายไปใช่ไหมแต่ต่อจากนี้ไปนะครับผมคือถ้าเกิดนักเตะที่เป็น inconsistent แล้วฟอร์มของเขา B B นะ B หรือสูงกว่านะครับสมมุติว่าดีบาร่าร่างเก่าเนี่ยเป็น inconsistent นะครับผมแต่ว่าฟอร์มในสัปดาห์นั้นเป็น B หรือ A นะฮะ B หรือ A B สูงสูงกว่า B ก็คือ A ใช่ป่ะ B หรือ A นะครับผมก็จะทำให้ฟอร์มของเขาจะถูกเซตเป็น normal หรือมากกว่าจำจริงๆแบบนี้นะครับนักเตะที่เป็นฟอร์ม inconsistent ก็จะถูกเอาออกมาใช้งานนะครับผมเมื่อในสัปดาห์ในชีวิตจริงของเขาเนี่ยฟอร์ม B ขึ้นไปนะครับผมเออก็จะกลายเป็น normal นะคือฟอร์มในตัวนักเตะจะเป็น normal นะครับผมแจ่มว่ามันสัมพันธ์กันแล้วทีนี้เออทีนี้การ์ดเก่าจะได้มาใช้นะการ์ดที่เป็นฟอร์มประเภทนี้แล้วก็มีการเพิ่มในเรื่องของ animation นะครับ motion การเคลื่อนที่ต่างๆนะครับในจังหวะการยิงการบล็อกการ tackling การเข้าสกัดบอลนะครับผมปรับเยอะเหมือนกันนะ gameplay ตรงนี้นะฮะอ่าผมพูดเรื่องของ gameplay สรุป gameplay ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเท่าที่ได้ศึกษาได้อ่านตรงนี้นะฮะปรับเยอะเหมือนกันนะครับแต่ดูเหมือนจะดีนะฮะคือหลายๆอย่างเนี่ยแน่นอนปรับให้ดีขึ้นตามที่ผมอธิบายไปนะแต่ว่าในความเป็นจริงต้องไปดูในเกมอีกทีนึงนะครับว่ามันมันเห็นผลอย่างที่เราเรารู้สึกดีในการอ่านข้อความนี้หรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ก็เป็น global app Improvement นะครับก็คือปรับแบบระดับภาพรวมนะฮะก็คือว่าอันแรกเลยนะครับผมไซส์ของแอปแอปเกมนะแอปพลิเคชันเนี่ยแอปเกม eFootball เนี่ยมีขนาดเล็กลง ตอนนี้เหลือเท่ากี่จิกแล้วไม่รู้อ่ะเมื่อก่อนมัน สามสี่ จิกป่ะโอ้กินพื้นที่เยอะมากอันนี้ก็ไซส์มันเล็กลงนะครับในขณะที่ใส่พวกแอนิเมชันอันมากขึ้นนะครับโอ้เทคโนโลยีดีขึ้นใช่ไหมมีการปรับเสียงประกาศด้วยนะเออ announce คือเสียงใน stadium แน่เลย แล้วก็เอ่อเพิ่มเพิ่มเอ่อเพิ่มกราฟิกระดับ high นะครับผมเป็นเพิ่ม option อ่ะ Picture Quality นะครับเพิ่ม option ของรูปภาพนะครับคือเหมือนจะแยกออกจากกราฟิกในการเล่นเกมกับกราฟิกรูปภาพนะครับเป็น Picture Quality นะครับผมให้มี High ด้วยเออดีว่ะมันจะได้มี option มีตัวเลือกในการปรับมือถือของเรามากขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆในแต่ละโหมดนะครับเพื่อให้มันมีประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ดีขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะฮะนี่คือหัวข้อที่ห้านะครับต่อไปเป็นหัวข้อที่หกหัวข้อสุดท้ายนะครับผมที่เป็นข้อมูลที่เป็นทางการนะครับก็เป็นเรื่องอื่นๆและ General Fix นะครับผมก็เป็น Migration นะครับก็คือเป็นการรวมบั๊กต่างๆนะครับผมอ่าใน Co-op Match นะครับมีบั๊กอะไรต่างๆนานานะครับแอปอาจจะมีเด้งหลุดอะไรพวกนี้ก็จะปรับแก้ให้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Co-op ต่างๆนะครับ Co-op ผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะก็เลยยกตัวอย่างไม่ค่อยถูกนะครับผมก็น่าจะให้ดีขึ้นนั่นแหละ Co-op Match นะต่างๆที่ผู้เล่นทั่วโลกส่วนใหญ่เขาเรียกร้องมาอยากจะให้มีโหมด Co-op Match นะครับ <laughs> แต่ว่าแต่ถ้า mobile ผมคิดว่าไม่ค่อยมีคนเล่นน้อยนะถ้าเทียบกับเอ่อคอนโซลนะอ่า in match attacking control may ก็จะ switching นะครับผม defending control ได้ไวขึ้นอ่าขอให้มันจริงแบบนั้นนะครับผมประมาณนั้นนะฮะอะไรอีกอืมการคุยกันระหว่างนักเตะกับหรือผู้จัดการทีมนะเวลามี action หรือไอ้ cutscene ในการคุยกันเหรออ่าบางทีอาจจะแสดงผลไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะก็แก้ bug ไปนะครับอันนี้เรื่องของการเพิ่ม skill ไม่ไม่ยืนยันไม่สามารถยืนยันการเพิ่มสถานะได้เออเพิ่ม skill ได้นะครับใน skill ที่ถูกเพิ่มไปนะครับบางครั้งอาจจะ bug ก็จะแก้ตรงนี้นะครับบางทีใน Match User Match นะครับผมการ render ของเกมเนี่ยภาพเกมบางทีมันอาจจะ เอ่อเหมือนภาพมันค้างนานนะครับก็จะแก้ตรงนี้ให้นะครับผมแบบ cutscene ฉากดำใช่ไหมมันนานๆใช่ป่ะบางทีเสีย item เบิ้ลนะครับผม skill training program <laughs> item เพิ่ม skill บางทีเบิ้ลนะครับผมไม่ไม่ได้สังเกตเหมือนกันกดไปแล้วหนึ่งใช้ไปสองเนี่ยเหรอนะครับก็จะแก้ bug ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมอ่าบางทีฟอนต์ของตัวอักษรไม่ถูกต้องนะอันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญแล้วอ่าชื่อบางชื่อชื่อของเรานะฮะบางชื่ออาจจะถูกใช้ไปเอ่อหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมก็ user information ก็เรื่องของการปรับทีมข้อความการแสดงผลส่วนใหญ่เป็นการแสดงผลนะครับไม่ถูกต้องในบางภาษาโอเคก็มีเรื่องประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องที่เป็นทางการจากทางโคนามินะฮะที่ได้ออกมานะครับเกี่ยวกับการอัปเดตใหญ่เวอร์ชั่นแรกนะครับ สามจุดสาม อ่า สามจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับผมเกี่ยวกับเอ่อ gameplay ซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับเท่าที่อ่านตรงนี้นะครับยังไม่มีโหมดใหม่นะฮะ Master League ยังไม่มีนะครับยังไม่เปิดตัว Master League นะครับเรื่องของการ cross platform นะครับก็อยู่ในแผนอยู่อยู่ในแผนการพัฒนาอยู่แต่ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่ภาคนี้ไม่ใช่ patch เวอร์ชันนี้นะครับก็คงมีในอนาคตนะครับเรื่องอื่นๆที่เราอยากจะเห็นนะครับเช่นการ์ดใหม่นะการ์ดใหม่ก็ยังไม่เห็นนะครับการ์ดใหม่เนี่ยอาจจะต้องรอนะครับผมว่าในช่วงแรกเนี่ยยังไม่มีหรอกนะอาจจะต้องเป็นการ์ด Big Time ไปก่อนที่เป็นการ์ด top นะครับเท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีอะไรพิเศษออกมาเนี่ยก็น่าจะน่าจะบอกวันนี้แล้วนะครับผมหรือไม่แน่นะครับวันนี้ทั้งวันก็อาจจะมีประกาศเพิ่มเติมนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมาทำคลิปข่าวสารบอกให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะสรุปในเรื่องของเอ่อเข้าไปส่องดูแล้วเอ่อ gameplay เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวอาจจะอัดเป็นคลิปเต็มๆแบบ gameplay มาให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงนะครับว่าไอสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดวันนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยครับมันสอดคล้องกับ gameplay ที่ปรับเปลี่ยนไปจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ